ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการบวกแล้วก็การลบเศษส่วนกันนะคะ เราลองไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ การบวกและการลบเศษส่วนนะคะ ถ้าเราดูที่ตัวส่วน ถ้าตัวส่วนมันเท่ากันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างข้อที่1นะคะ ขออนุญาตเป็นปากกาเป็นสีน้ำเงินนะคะ เศษ3ส่วน5นะคะ บวกกับเศษ4ส่วน5นักเรียนสังเกตว่าตัวส่วนนะคะมันจะเท่ากันก็คือมีส่วนเป็นเลข5นั่นเองนะคะเราก็นำตัวเศษนะคะมาบวกกันได้เลยนะคะ ก็จะกลายเป็น3บวกกับ4แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ ส่วนด้วย5นะคะเราก็นำเศษบวกเศษ นะคะได้เป็น7ส่วน5คำตอบที่ได้นี้ออกมานะคะมันก็คือ เป็นเศษเกินนะคะนักเรียนก็ทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ5 1 5เหลือเศษ2ส่วน5นี่นะคะ เรามาดูข้อถัดไปนะคะ ข้อที่2 3เศษ1ส่วน4บวกกับ2เศษ2ส่วน4นะคะนักเรียนก็จะสังเกตว่าข้อที่2นี้นะคะ ก็จะมีตัวส่วนเท่ากันอีกเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ามันเป็นจำนวนคละอยู่นะคะ วิธีแสดงวิธีทำนะคะ เราจะต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ โดยนำ3คูณกับ4 3 4เป็น12บวก1ก็จะกลายเป็น13ส่วน4บวกด้วยนำ2ตรงนี้นะคะที่เป็นจำนวนเต็ม คูณอยู่กับตัวส่วนก็คือ4 2ได้8บวก2ก็จะกลายเป็น10แล้วก็ส่วน4หลังจากนั้นมันก็จะได้เป็น ตัวส่วนก็คือเท่ากันเหมือนเดิมนะคะเราก็จะนำเศษบวกกัน ก็จะได้เป็น23ส่วน4นี่นะคะก็จะกลายเป็นเศษเกิน เราก็ทำให้เป็น จำนวนคละนะคะ4อะไรได้20 4 5 20ก็คือเราท่องสูตรคูณแม่4อะค่ะ ให้ได้ใกล้ๆเคียงกับ23ที่สุดนะคะซึ่งได้23เลยมันไม่มีนะคะ มันก็เลยได้เป็น แค่5เพราะว่า4คูณ5ได้20ถ้า4 6มันก็24มันก็เกินนะคะ หลังจากนั้นเราก็นับต่อ20แล้วก็21 22 23เหลือเศษ3นะคะ แล้วก็ส่วน4เหมือนเดิม มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่3นะคะ5เศษ1ส่วน8บวกเศษ9ส่วน8ค่ะ ข้อนี้ทำยังไงคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ทำจำนวนคะให้เป็นเศษเกิน ทำยังไงคะ นำ5กับ8มาคูณกันได้เท่าไหร่คะ 8 5 40 บวก1เป็น 41 ส่วน 8 ต่อไปจำนวนหลังนะคะ มันก็คือเป็นเศษเกินอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก็ลอกลงมาเหมือนเดิมนะคะ ลอกมาเฉยๆต่อไป ส่วนเท่ากันหรือยังคะ ส่วนเท่ากันแล้วก็ใส่ตัวส่วนเดิมได้เลย ก็คือเลข8 หลังจากนั้นก็นำเศษมาบวกกัน ได้เท่าไหร่คะ 41 บวก 9 เป็น 50 แล้วเราก็ท่องแม่ 8 8 5 40 8 6 48 เหลือเศษ2ส่วน 8 สังเกตว่าเศษ2ส่วน 8 เนี่ย มันยังมีแม่ 2 นะคะที่หารได้ 2 หาร 2 ได้ 1 2 4 8 นะ เราก็ต้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ตอบ 6 เศษ1ส่วน 4 ค่ะ อีกสักข้อนะคะ ฝากไว้นะคะ ข้อนี้ให้เด็กๆคิดเองนะคะลูก 6 เศษ1ส่วน 9 บวก 3 เศษ1ส่วน 9 ค่ะ จัดการไปคิดกันเลยนะคะ แล้วนำคำตอบมาบอกกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ